ว่าแต่ หนูมีผัวหรือยังจ๊ะ
มีแล้วเรียกมาแค่นี้ใช่ไหม
จะไปไหน พี่ยังคุยไม่จบเลย
จะทำอะไรอ่ะ
มารยาทอ่ะเขาไว้ใช้กับคนรวยเว้ย คนจนจนอย่างแกมันไม่มีสิทธิ์ นอกจากตัวจะเล็กแล้วอะ สมองอะยังเล็กอีก
โอ๊ย
ที่นี่ไม่รับคนจนอย่างแกเว้ย ออกไป
บอกกันดีๆก็ได้นี่ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย
ก็จะทำอย่างเงี้ยทำไมมีปัญหาเหรอเธอรู้ไหมว่าโรงงานบะหมี่ตาไก่ที่แสนเลิศเลอและ perfect แห่งเนี้ยเป็นของใคร
จะเป็นของใครก็ช่างเถอะแต่ไม่น่าเสียมารยาทแบบนี้เลยนะ
มารยาทอ่ะเขาไว้ใช้กับคนรวยเว้ย คนจนจนอย่างแก
ทางโน้น
คนจนจนอย่างแก มันไม่มีสิทธิ์
ออกไปเองได้เนาะประตูอยู่ทางนั้นค่ะ และอย่ามาสะเอะแถวนี้เหม็นสาบเว้ยไปหาเรื่องคนอื่นต่อดีกว่า
ฝ่า บ๊ายบาย
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
เราไม่ได้เป็นอะไรหรอก นี่เราชื่อฝนนะเธอชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อกี้นะ ฝน ถ้าเธอจะมาทำงานที่นี่อ่ะ เธอต้องมีคนในแนะนำเธอด้วย แล้วก็ต้องเตรียมเงินประกัน10,000 บาท เพื่อมาประกันความเสียหายอ่ะ
ฮะอะไรนะ ต้องเตรียมเงินประกันความเสียหายตั้ง10,000เลยเหรอ
อืม
นี่ อย่าบอกนะว่าเธอเองก็ต้องจ่ายค่าประกันความเสียหายนี่เหมือนกันอะ
ใช่
หุ่นแม่ง คิดถึงน้องมินจังเลยว่ะ
ลูกพี่
มีอะไร
อีเนี่ยมันมาสมัครงาน
แล้วใครเป็นคนแนะนำมันมาวะ
ก็น้องกี้ไงครับลูกเพ่
อ๋อ อีเด็กใหม่คนนั้นเหรอ
ลูกเพ่จะเรียกว่าอีไม่ได้น้องเขามีชื่อน้องเขาชื่อว่าน้องกี้ไงครับลูกเพ
แล้วกูต้องสนด้วยเหรอวะ
่
เอาลูกพี่ก็ไอ้มันจีบน้องกี้อยู่เช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ย
จะจีบใครกูไม่ว่าแต่อย่าให้เสียระบบการปกครองกันแล้วกัน
ครับเพ่
แล้วงี้ลูกพี่จะรับอีนี่เขาทำงานไหมเนี่ย
รับดิวะ ถามโง่ๆคนงานหายไปเป็นครึ่ง กูไม่อยากมีปัญหากับ ผู้จัดการอะ แล้วมันรู้เงื่อนไขยังวะ
กี้บอกฉันหมดละ นี่เป็นเงินค่าประกันความเสียหาย
นี่ครับลูกเพ่
ดูเลยวะ เอาเอกสารให้มันเซ็นซะ
เซ็นดิเฮ้ย
มึงไม่ต้องอ่านหรอก มึงเล่าให้มันฟังดิ
กูอีกแล้ว เนี่ย ข้อตกลงการทำงาน เงินเดือนมึงทุกเดือนน่ะจะถูกหักครึ่งหนึ่งเอาไว้เป็นเงินออม แล้วถ้าเกิดว่าทำงานไม่ถึงปีอ่ะไม่มีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้คืนนะจ๊ะ เข้าใจปะ
ถ้ามึงเข้าใจแล้ว มึงก็เซ็นซะ
เซ็นดิ
ลีลาจังวะ
กว่าจะได้พักเที่ยงเนาะ
นั่นสิ
อืม
หิวข้าว
อืม
อ้าว แกเอามาให้ฉันทำไมอ่ะ
ก็ ตอบแทนที่เธอแนะนำให้เรามาทำงานที่นี่ไง
ขอบใจนะ <sighs> ถ้าเลือกได้อะฉันก็ไม่อยากมาทำงานที่นี่หรอก
ทำไมล่ะ
เธอก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอว่าพวกเราโดนเอาเปรียบขนาดไหน ไม่มีใครทนได้หรอก คนที่โดนประท้วงอ่ะก็โดนไล่ออกหมด
แล้วเธออะมาทำงานนี่ทำไมล่ะ ถ้ารู้ว่ามันไม่ดีอะ
ก็ฉันไม่มีทางเลือกไง พี่สาวฉันก็เคยทำงานที่นี่นะ จนกระทั่งพวกมันอะไล่พี่สาวฉันออก หาว่าพี่สาวฉันอะร่วมขบวนประท้วง ทั้งที่พี่สาวฉันอะทำงานที่นี่มา5 ปี แล้วพอจะขอเงินประกันคืนนะพวกมันก็ไม่ยอมคืนให้ หาว่าพี่สาวฉัน ทำโรงงานเสียหาย แล้วแม่ฉันก็ล้มป่วยนอนติดเตียง พี่สาวฉันต้องดูแลแม่ตลอด ฉันเลยตัดสินใจลาออกจากมหาลัย แล้วก็มาทำงานที่นี่ หวังว่าจะแบ่งเบาภาระพี่สาวฉันได้น่ะ
แล้วทำไมเธอไม่ไปสมัครที่อื่นล่ะ
ก็ที่นี่ใกล้บ้านฉันสุดแล้ว ถ้าที่บ้านฉันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันจะได้กลับบ้านได้ทันไง
ฉันเชื่อนะ ว่าสักวันทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น ไอ้พวกคนที่ผิดอ่ะ มันจะต้องได้รับโทษ ไปกินข้าวต่อเถอะ กินเยอะๆเลยนะ
พี่เกดกลับมาแล้ว
อ้าวทำไมวันนี้กลับมาช้าจัง
พอดีแวะซื้อของเข้าบ้านอ่ะเออนี่ฝนเพื่อนกี้ที่โรงงานนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นี่เป็นของฝากค่ะ
ไม่น่าลำบากซื้อมาเลย
กี้บอกฝนแล้วไม่ต้องแต่ฝนก็ไม่ยอม
ส่วนมากก็จะเป็นของบำรุงร่างกายของแม่อะค่ะ เราไว้เถอะนะคะ
ขอบใจมากนะ
แม่ล่ะพี่เกดเดี๋ยวจะพาฝนไปหวัดดีหน่อย
แม่เพิ่งหลับไปน่ะ พี่ถึงได้มาทำความสะอาดบ้านเนี่ย
งั้นไม่เป็นไร ไว้วันหลังเราค่อยมาใหม่ก็ได้
งั้นเราขอไปดูแม่แป๊บหนึ่งนะ พี่เกดฝากดูแลฝนด้วยนะ
จ้ะ ดื่มน้ำไหมฝน
ไม่เป็นไรค่ะพี่ คือว่า ฝนมีเรื่องอยากจะถามพี่หน่อยอะค่ะ
งั้นมานั่งนี่ก่อนมา
ขอบคุณค่ะ
ฝนมีอะไรจะถามพี่เหรอ
คือว่า เห็นกี้บอกว่าพี่ทำงานที่โรงงานนี้มา5 ปีแล้ว ฝนก็เลยอยากจะรู้ว่า หัวหน้าคนงานที่นี่อ่ะเขาทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
เขาก็มาทำหลังพี่ไม่กี่ปีแหละ เขาเป็นสามีผู้จัดการน่ะ เลยได้ตำแหน่งคุมคนงานทั้งหมด
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เออแล้วเรื่องค่าประกันกับ เงินออมอะค่ะใครเป็นคนตั้งกฎนี้ขึ้นมาเหรอคะ
เขาบอกว่าเป็นคำสั่งของท่านประธานบริษัทนะ
อะไรนะคะ ท่านประธานบริษัทเหรอ
ใช่จ้ะ ตอนที่พี่ถูกไล่ออกอะไปขอเงินประกันกับเงินออมคืน เขาบอกว่าแกยังไม่อนุมัติน่ะ แกเดินทางไปต่างประเทศ
เหรอคะ
พี่ก็จนปัญญาแล้วเนี่ย ถ้าแม่ไม่ล้มป่วยซะก่อนนะ พี่จะออกไปหางานใหม่ ส่งกี้เรียนจนจบแหละ
อย่าเสียใจไปเลยนะคะ ฝนเชื่อว่ามันต้องมีทางแก้ไขค่ะ
ก็คงยากแหละ เขาเป็นคนคุมนี่ พี่เองก็ไม่อยากให้กี้ทำงานที่นี่หรอก อดเป็นห่วงไม่ได้
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มีฝนเป็นเพื่อนกี้อยู่ทั้งคน
ฝนก็ต้องระวังตัวนะ ถ้าหัวหน้าเรียกไปพบสองต่อสองอ่ะ ห้ามไปเด็ดขาด
ทำไมเหรอคะ
เออคือ
คุยอะไรกันอยู่อ่ะ
ก็คุยสัพเพเหระแหละ งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวก่อนนะ
เออฝน เดี๋ยวอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ
อ๋อเออได้สิ
หัวหน้าเรียกให้ไปพบที่ห้องเก็บสต็อก
มีธุระอะไรหรือเปล่าล่ะ
เอามีสิจ๊ะ ถ้าไม่มีเขาจะมาเรียกทำไมอ่ะ คิดบ้างดิ เออ
อืม ก็ได้
เดี๋ยวเราไปด้วย
น้องกี้จ๊ะพี่ว่าน้องกี้รออยู่ตรงนี้จะดีกว่านะ เพราะว่าหัวหน้าเรียกมันแค่คนเดียว แต่ถ้าเกิดน้องกี้เหงาอ่ะเดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนก็ได้นะจ๊ะ
ให้ไวเลยอีนี่ หัวหน้ายิ่งไม่ชอบรออะไรนานๆอยู่
ฝนก็ต้องระวังตัวนะ ถ้าหัวหน้าเรียกไปพบ2 ต่อ 2อ่ะ ห้ามไปเด็ดขาด
เอ้ายังจะทำหน้าสวยอยู่อีกหรือว่าจะให้กูอุ้มไป
ไม่ต้อง
จะเตะกูด้วย
เดินไปเองได้
เชิญครับ เกือบได้อุ้มแล้ว
มึงอย่าเอาทุกคนเลย
เมื่อไหร่มันจะมาวะ
สินค้ามาส่งแล้วครับลูกเพ่
พวกมึง ออกไปรอกูข้างนอก แล้วปิดประตูให้กูดีๆด้วยล่ะ
จัดไปขอให้สนุกนะครับลูกเพ่
เรียกฉันมามีธุระอะไรหรือเปล่า
ไม่มีหรอกจ้ะ พี่แค่อยากจะคุยกับหนู2 ต่อ 2แค่นั้นเอง
มีธุระอะไรก็รีบพูดมาเถอะ
ว่าแต่ หนูมีผัวหรือยังจ๊ะ
มีแล้วเรียกมาแค่นี้ใช่ไหม
จะไปไหน พี่ยังคุยไม่จบเลย
จะทำอะไรอ่ะ ปล่อยนะ
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อยโอ๊ย อีฟอนมึง
ทำไม
มึงทำร้ายกู
ยังโดนอีกเหรอ
ไอ้มึงกูไล่มึงออกพวกมึงมาเอาตัวมันออกมาจากบริษัทเดี๋ยวนี้
มึงทำไมลูกพี่กู
ทำอะไร
เฮ้ยอีห่านี่
ไป
มึงมองทำอะไรอ่ะมึงก็เอาไปตามมันดิ ไอ้ฝน ไอ้สารเลว
ไปเลย
ปล่อยฉันอย่างนี้นะ
ไป พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
แล้ววันต่อไปล่ะ
อ๋อ สมองมีไหมเนี่ยไม่ต้องมาแล้วจ้าเขาไล่ออกแล้วอิจฉาว่าคนว่างงาน
แต่ฉันไม่ใช่คนผิดนะเจ้านายพวกแกนั่นแหละที่ทำฉันก่อนอะ
โทษนะที่เนี่ยโรงงานบะหมี่ตาไก่ที่แสนเลิศเลอแล้วก็ perfect อะเจ้านายฉันใหญ่สุดเว้ย
นอกจากตัวจะเล็กแล้วอะ สมองยังเล็กอีก
ไปดีกว่าวะรำคาญ
เบื่อคนว่างงานว่ะ น่ารัก
ฝน แกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ค่อยๆนุก
เราไม่เป็นอะไรหรอก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่มันจะเกินเยียวยาแล้วนะ ถึงเวลาที่ฉันต้องเอาจริงบ้างละ